หืม แปลกจังฉันคิดว่าไม่ได้ล็อกไว้นะ
เออ เออไม่แน่ใจว่าคุณจำได้ไหมว่าป้าผมนะเอาตุ๊กตาลิงไขลานไปเปิดท้ายขายไปแล้วหรือเปล่านะ
โอ้ เธอคงไม่ได้อยากจะเล่นกับมันตอนนี้หรอกใช่ไหม
อืม
อา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Monkey จ๋อจัดตาย เป็นเรื่องราวของแฝดพี่น้องคู่หนึ่งที่พบตุ๊กตาลิงของพ่อ และเมื่อหยิบตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาไขลานนั้น เหตุการณ์การเสียชีวิตอันน่าสยดสยองก็เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ไอของเล่นชิ้นนี้มันคืออะไร และพี่น้องคู่นี้จะจัดการได้หรือไม่ ตามได้ใน The Monkey จ๋อจัดตาย สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กและ เอส เอฟ Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนังหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง The Monkey จ๋อจัดตาย ในช่วงแรกของเรื่องนั้นเปิดเรื่องมาได้ดีมากและน่าสนใจมากทำให้ผมตื่นเต้นได้ แต่พอดำเนินไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าความตื่นเต้นนั้นมันน้อยลงมาก มันยังมีอยู่แต่ว่ามันไม่เท่ากับช่วงแรก แทนที่มันจะดูหวาดเสียวดูน่ากลัว แต่กลับดูตลกสำหรับผม เหมือนสิ่งที่เราเห็นในตัวอย่างนั้นมันเกือบทั้งหมดของเนื้อเรื่องแล้ว ภาพรวมผมก็เลยมองว่าหนังเรื่องนี้เหมือนจะดีแต่ก็ไปไม่สุด เหมือนความสนุกมันจะหยุดแต่มันก็ยังไปได้อยู่ ผู้ชมหลายคนอาจจะชอบแนวนี้ และรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีมากๆ แต่สำหรับผมผมก็ตื่นเต้นนะ แต่ว่าแอบผิดหวังน้อยๆอยู่ในใจ ดังนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าคุณอยากดูให้สนุกขึ้น คุณควรไปดูในโรงอย่ารอสตรีมมิ่งครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ